รถเป็นไรเนี่ยนุ่ม รถเป็นไรอ่ะ อ้าวแล้วทำไงอ่ะไปร้านเปล่า พี่ไปก็ไม่ได้ เข็นไปก็ไม่ได้ ต้องเอารถมายกอย่างเดียว เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองวนไปดูแล้วกระบะตำรวจให้เดี๋ยวพี่เอามา เองจะเอาไปร้านไหนอ่ะเอาไปร้านไหนเนี่ย จะเอาไปร้านไหนอ่ะ ร้านชออ่ะ ก่อน อืม ตัวนี้จับ หัก
ไปถอยมาไปถอยมาไปยกมาหน่อย ยก ยังมีเป็นหัวลงไปฝั่งรถไปหัวไปเออ
กำหัก
ปิดท้ายให้เจ้าหน้าที่เขาปิดท้ายเลยเจ้าหน้าที่เดินหน้ารถให้หน่อย
เอา ครับเดี๋ยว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 งั้นให้ผมไปเลยก็ได้ครับ
เอางานครับขอบคุณนะครับ
ครับ